ไม่ต้องรู้เรื่องคนอื่นทุกเรื่องก็ได้ เพราะว่าการที่เรารู้เรื่องคนอื่นน้อยลงและรู้ตนเองให้มากๆ มันก็ทำให้เรา เป็นอิสระนะคะ จากการตัดสินคนอื่น แล้วก็ อิสระจากการทะเลาะเบาะแว้งด้วย ขอให้ทุกคนเห็นให้มากๆคือตนเองนะคะ เรื่องของชาวบ้านเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้ รู้เรื่องของตัวเองเยอะๆ แล้วก็พัฒนาตนเอง ทำชีวิตตนเองให้มีความสุขทุกๆวัน และใช้ชีวิตอยู่ใน ศีลธรรมบ้าง ฝึกตนเองนะคะ ให้ห่างจากความวุ่นวายบ้าง เราก็จะเห็นความสงบในจิตใจ แล้วก็ทำให้เราเห็นตนเอง เห็นความคิดเยอะขึ้น และก็ทำให้เรานะคะ ปล่อยวางได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ อยู่กับชีวิตตนเอง ให้มีความหมาย มีคุณค่า แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตนเองทุกๆวัน เพราะไม่มีใครมาสร้างกำลังใจให้เราได้นอกจากตัวเราเอง ตัวเราเองเท่านั้นนะคะ ที่จะดึงศักยภาพ ความคิด การกระทำของตนเองออกมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกใจ ให้ปล่อยวางกับสิ่งรอบข้าง ข่าวลบๆ สิ่งลบๆ แล้วก็คนที่คิดลบๆกับเรานะคะ เราก็จะปล่อยวางได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเราไม่เห็นตนเอง เราเห็นแต่ชีวิตคนอื่น เราก็จะเกิดการเปรียบเทียบ ทำให้เรานะคะ น้อยเนื้อต่ำใจ ทำให้เราคิดว่าทำไมชีวิตของเราไม่เป็นเหมือนคนอื่น นั่นก็คือ สาเหตุที่ทำให้เราไม่เห็นจิตใจตนเอง ไม่เห็นความต้องการของตนเอง ทำให้เรานะคะ อยากจะมีอยากจะได้เหมือนคนอื่น สุดท้ายแล้วเราก็จะมาลำบากนะคะ สู้ ลำพังแล้วก็ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องอดทนเพื่ออะไรเพื่อจะได้ตอบสนองความอยาก ตอบสนองกับความเปรียบเทียบของชาวบ้านที่เขามีทุกอย่างเราก็อยากจะมี แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างก็ได้ ขอให้เรามีกินมีใช้ แค่เราไม่ขัดสน เราไม่เป็นหนี้ เราไม่ได้ไปหยิบยืมใคร และเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ไม่ขอใครกิน แล้วก็อยู่กับชีวิตของตนเอง ให้รู้คุณค่า เพราะว่าชีวิตนี้เรามีได้มา คือของขวัญแล้วก็มีแค่ครั้งเดียวในชีวิตมนุษย์ เราไม่รู้หรอกว่าชาติหน้ามันจะมีจริงหรือไม่ ไม่รู้ว่าอะไรมันจะมาก่อนนะคะ แต่ก็ ฝึกใจนะคะ ให้ปล่อยวางบ้าง ไม่อยากมีจนเกินไปจนทำให้ตัวเองเหนื่อย แล้วก็มาเบียดเบียนร่างกายตนเอง เบียดเบียน สุขภาพจิตของตนเองนะคะ ทำให้เราไม่มีเวลาได้พักผ่อนสมองแล้วก็จิตใจ แล้วก็เกิดเป็นความเครียดสะสม แล้วก็ทำให้ร่างกายเราป่วย ธาตุขันธ์ของเราก็ไม่แข็งแรง ขอให้ทุกคน เห็นตนเองแล้วก็เห็นคุณค่าเห็นสิ่งดีๆในตนเองเพราะเรามีตาสองข้างนะคะเห็นเยอะๆแล้วก็ฟังเยอะๆแล้วก็อย่าไปตัดสินใครรักตัวเองให้มากๆอยู่อย่างมีความสุขขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ